อ้าว สวัสดีครับทุกคน บ่าวชาหน้ามนคนอีสานใต้ครับ <laughs> ต่อจากมื้อวานเนาะ มื้อนี้ EP 2 ครับ นี่กะยังบ่ทันแล้วพี่น้อง แต่ว่ารถแมคโครสิแล้วแล้ว แต่ว่าบ่าวชาบ่ทันแล้วเนาะ <laughs> รถไถบ่าวชาเหยียบตอพี่น้อง ยางรั่ว ตอนนี้ก็รอช่างมาซ่อม มาปะยางให้ โอ้ จะเป็นยาก เหยียบตอพี่น้อง โอ้ย จะเป็นแม่นแฮง เฮ็ดจุดสิแล้วพี่น้อง เบิดมื้อ เหยียบตอเสย โอ้ อ่ะ มาเบิ่งรถแมคโครทำงานก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถไถ อ่ะ นี่ครับทุกคน ใกล้สิแล้วแล้วนี่ นี่ครับ ของงานรถไถเนาะ อ้าว โอ้ งานรถแมคโคร มางานรถไถ <laughs> นี่ครับ รถแมคโครเพิ่นก็ยังทางพุ้นเนาะ นี่ เอาเหอะลงเนาะ กำลังเอาขี้เหอะลงพี่น้อง รถบ่าวชาจอดอยู่พุ้น พุ้น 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 แนมไปเห็นแต่ท้ายพุ้น ยางรั่วเนาะ รถแมคโคร รถแมคโครยางบ่รั่วพี่น้อง โอ้ย ยางจะมันดี แต่ว่าของรถบ่าวชานี่ยางรั่วพี่น้อง เอา เฮ็ดไป เฮ็ดไป มื้ออื่นบ่าวชาอยากได้มาผู้เดียวอยู่พี่น้อง เพราะว่าของบ่าวชาก็ยังเฮ็ดถนนผ่ากลางเนาะทุกคน ที่บ่าวชาดันดินเป็นคูเข้าไว้เนาะ ตอนนี้เฮ็ดถนนเนาะทุกคน ได้เฮ็ดถนนมาฮอดนี่แหละครับ ใกล้ๆ ตรงหน้ากองดินนี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดถนนยาวไปพุ้นครับ หารถดั้มพุ้นครับ มาฮอดนี่ อันนี้คือเฮ็ดถนนเนาะ ก็เป็นลูกรังถนนนี่นิดนึงก็เอาแน่ แต่ว่ารถแมคโครเพิ่นสิแล้วแล้วพี่น้อง พี่ <laughs> เหลือแต่เคลียร์พื้นที่ แต่ว่าตัวนี้บ่แน่ใจว่าบ่าวชามื้ออื่นสิได้มาปรับบ่ มาเคลียร์ให้เพิ่นบ่ หรือเพิ่นสิเฮ็ดให้มันแล้วก็บ่ฮู้นำเสี่ยเพิ่นเนาะ แต่ว่าบ่าวชารอช่างมาปะยางรถไถให้ พู้น โอ้ย คันแม่นบ่ ยางบ่รั่วพี่น้อง โอ้ย ป่านนี้แล้วแล้ว บ่แล้วก็เกือบไปแล้วพี่น้อง เฮ็ดถนนเนาะ อ่ะ ธรรมดา เหตุการณ์เหตุงานมันก็ย่อมมีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา สิให้มันราบรื่นไปทุกเทื่อมันก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะทุกคน ว่าแต่เฮ็ดงานหยังก็ซ่างพี่น้อง มันต้องมีอุปสรรคล่ะ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ารถแมคโครเพิ่นบ่มีอุปสรรคอิหยังเนาะ ยางก็บ่รั่ว รถก็ยังใหม่เนาะทุกคน นี่ครับสภาพหน้างาน 3 ไร่ บ่ถึง 3 ไร่ปานใดพี่น้อง เพิ่นว่า 2 ไร่กว่าๆ บ่ถึง 3 ไร่เนาะ ที่เพิ่น ของเจ๊คนสวยเนาะ นี่เพิ่นก็มานั่งเฝ้าอยู่นี่ บ่ไปไสเลยมื้อนี้ <laughs> ครับ ลุย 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 เฮ็ดไป เฮ็ดไป ถมให้มันแล้วก็ดีได้แล้วเนาะ <laughs> จั่งสิบ่ยากรถไถ <laughs> จั่งสิบ่ได้ยากรถไถบ่าวชา แต่ว่าบ่าวชาคิดว่ามื้ออื่นสิได้มาอยู่พี่น้อง เพราะว่าคือสิบ่แล้วดอกมื้อนี้ เพราะว่ารถยางรั่วเนาะ ช่างสิมาปะยาง จักเหิงปานใดเพิ่นสิมา ย้านได้ปะยางแล้ว ย้านได้เมือพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิได้มาเก็บงานให้เพิ่น อ่ะ ไปเบิ่งรถไถพี่น้อง ยางรั่วจั่งใด มันไปเหยียบตอ โอ้ย แม่นโพดโลพี่น้อง